Good morning student ประถม 4. It's time for English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูบัวในวิชาภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง The Numbers มีใครรู้ไหมคะว่า The Numbers คืออะไร ก็คือตัวเลขนั่นเองที่แบบว่าเป็นจำนวนที่เราจะเอามาพูดในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้มันจะมีความสูงขึ้น จะมีความระดับที่ยากยิ่งขึ้น advanced ขึ้น ก็จะเป็นมากกว่าแค่จำนวนทั่วๆไปที่เราเรียนแบบ1ถึง10อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราจะเรียนไปถึงหลักพันกันเลย ซึ่งจำนวนพวกนี้จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็เช่นราคาสินค้าอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูกันเลยว่าเขาเรียกว่ายังไงกันบ้าง โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เรารู้อยู่แล้วว่า1ถึง10ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในภาษาอังกฤษเรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันออกเสียงว่าไง แต่ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนกันตั้งแต่ 10 ถึง 100 กัน ไปดูกันเลย 10 ออกเสียง 10 ค่ะ ถูกไหมแต่ 20 ออกเสียง 20 twen ตรงนี้ออกเสียง t ty ออกเสียง t นะคะ ออกเสียง t ซึ่งมันต่างกับ 13 ทุกคนจำได้ใช่ไหม 13 13 คุณครูจะพยายามเขียนให้ 13 คำเนี้ยออกเสียงว่า teen มี e 2 ตัวออกเสียงยาว teen ออกเสียง teen ไม่ใช่ t นะ มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องอ่าน 30 ว่า 30 40 ว่า 40 50 ว่า 50 60 60 70 70 80 80 90 90 100 ล่ะ อ่านว่าอะไร 100 ก็คือ 1 บวก 100 ใช่ไหม ก็คือ 100 ไม่อ่าน 100 นะคะ 100 100 อย่างเงี้ย ที่ออกเสียงกัน 100 100 อะไรเนี่ย ผิด ออกเสียงว่า hundred และที่บอกให้ออก ทำไมถึงมีแต่ไม้แต่ครู เพราะว่าจะให้ออกเสียงสั้นไง hundred ออกเสียงสั้นไปเลย hundred 100 มาต่อกันที่ 100 ไปแล้วคือ 100 แล้ว 200 ล่ะ 100 เป็น 100 ไปแล้ว แล้ว 200 ล่ะ 200 คือ 200 300 300 400 400 500 500 600 600 700 700 800 800 900 900 1,000 อ่านว่า one อะไร one thousand thousand เอาลิ้นออกมาแตะให้อยู่ระหว่างฟันบนและฟันล่างนะคะ แล้วออกเสียง t thousand thousand ถ้าเขียนเป็นภาษาไทย thousand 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 คุณครูจะพยายามเขียน thousand thousand โอเค มันน่าจะออกเสียงแบบนี้แหละ thousand ทีนี้เราก็รู้กันไปแล้ว ทีนี้เราลองไปดูตัวอย่างกัน ถ้าเป็นราคาจริงๆ เราจะรู้ว่ายังไงบ้าง ก่อนอื่น BAHT อ่านว่าบาทเป็นหน่วยเงินถูกไหมก็คือเป็นหน่วยเงินของไทย เมื่อสะกดเป็นภาษาอังกฤษจะสะกดว่า BAHT มีสัญลักษณ์คืออะไรคะ สัญลักษณ์คือตัว B ที่มีขีดตรงกลาง ใช่แล้วก็คือเป็นสัญลักษณ์เงินบาทนั่นเองเดี๋ยวเราจะลองไปใส่ในตัวอย่างกันว่า ถ้าเอาสัญลักษณ์นี้ไปใส่บวกกับจำนวนก็คือราคาถูกไหมมีอะไรบ้าง มาดูค่ะ example to write the numbers มาดูที่ราคาช่องแรกค่ะ 35 ก็มีตัว B อยู่ข้างหน้าใช่ไหมที่เป็นขีดที่เป็นหน่วยบาท35 บาท คือ 35 บาท คือหน่วยที่เป็นแค่ 2 หลักอ่ะไม่ถึง 100 อ่ะ เราเขียนจำนวนเต็มที่เป็นข้างหน้าก่อนก็คือ 30 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ขีด แล้วเราค่อยเขียนหน่วยที่เป็นจำนวนมันที่เป็นหลักหน่วย หลังจากนั้นเราก็เติมคำว่าบาท แล้วต้องเขียน B ตัวใหญ่ด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจลองดูตัวอย่างได้ที่หน้า 138 ค่ะ ข้อ B ย่อย ดูในหนังสือ Student Book เล่มสีเขียว ข้อ 2 ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ก็คือ 49 บาทในภาษาไทย ก็เหมือนกันเลย 49 บาท เราก็ต้องเขียน 40 ก่อน แล้วก็ขีด แล้วก็ตามด้วยเลขในหลักหน่วยก็คือเลข 9 ก็คือ 9 บาท พอเป็นหลัก 3 หลักล่ะ 3 หลักเนี่ย เราจะเขียน มันมี 3 หลักใช่ไหมคะ หลักหน้าสุดเลยก็คือหลักร้อย เราก็เลยต้องเขียน 100 เพราะนี่มันคือ 120 บาทใช่ไหม เราต้องเขียน 100 ก็คือ 100 ก่อน หลังจากนั้นก็ตามเติมคำว่า and เข้าไปค่ะ เติมคำว่า and แล้วเราก็ใส่หลักหน่วยกับหลักสิบ หลักหน่วยคือ 2 หลักสิบคือ0เอ้ย หลักสิบคือ 2 หลักหน่วยคือ 0 ก็คือ 20 เราก็จะต้องเขียนว่า 120 แล้วก็เติมคำว่าบาทที่เป็น B ตัวใหญ่ลงไปด้วย ถูกต้องแบบนี้เลย เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดของเรา worksheet ที่ 27 ให้เขียนประโยคบอกราคาเป็นภาษาอังกฤษทำลงในสมุดค่ะ สามารถดูตัวอย่างจากที่คุณครูบอกไปได้ก็คือหน้า Student Book หน้า 138 เลย ข้อแรกก็คือราคา 330 บาท ข้อ 2 ราคา 520 บาท ข้อ 3 ราคา 99 บาท ข้อ 4 ราคา 112 บาท ข้อ 5 ราคา 999 บาท ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเซฟรูปนี้ลงอัลบั้มไลน์ให้ด้วย แล้วทุกคนก็สามารถทำงานของตัวเองถ่ายทำในสมุดแล้วก็ถ่ายมาส่งได้เลยนะคะ ก็ excellent ค่ะวันนี้ทุกคนทำดีมากที่เข้ามาเรียนกัน การบ้านวันนี้จะเฉลยวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสที่ 19 สิงหาคม เป็นวิดีโออย่างเดียวนะ ไม่มีในคลิปในห้องแล้วนะคะ ไม่มีสอนสดในห้องแล้วนะคะ บ๊ายบาย